ตอนนี้กระทิงครับ กระทิง หลังจากออกไปหากินแล้วก็พากันกลับมืองานเมื่อซานเนาะพี่น้อง กระทิงบ้านคูน
อ่าข้ามภูลูกนี้ไปครับเฮาก็สิเจออีก อ่าหนึ่งหมู่บ้านครับผมก่อนสิฮอดหมู่บ้านที่เฮาสิไปแจกอ่าเสื้อผ้านะครับเนาะ อ่าสำหรับเที่ยวนี้นะครับเฮาบ่ได้ใช้อ่าทีมงานมาขับรถนะครับเนาะเอาเอาทีมงานของเฮาขับรถกันเองครับงวดนี้ครับผม อ่าสงสัยสิได้อ่า กินยาพาราลัดไว้แล้วครับพี่น้องโซเฟอร์ของเฮาอ่าสำหรับอ่าพี่วินนะครับเนาะ การขับขี่รถครับมันก็ ลำบากในจะน้อยครับพี่น้องเพราะว่าเฮาต้องได้ซ้อนกันและอีกอย่างเฮาก็บ่ค่อยถนัดเส้นทาง
นี่ครับบรรยากาศสายลุย โอ้ที่จริงเอาใต้ไม้มาเนาะ
เดี๋ยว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 เราจะพอเบิ้ลเด้อเราบ่ต้องหมุนได้เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเราบ่ต้องหมุนได้เด้อ ถ้าหมุนคือตรงมันสิดีเท่า เดี๋ยวนะ มาเอาหมุนแล้วอ่าได้แล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทางนี้ใช่ไหมแล้วน้องเข้าไปยังไงโอ้ต้องขาไม่ โอ้ จอนั้นพี่จอเท่งเดี๋ยวเลย
บ้านปังเนาะ
นะบ้านปังจอจอนี้เนาะจอนี้ก่อน
กว่าจะถึงครับกว่าจะถึงครับแต่ยังไม่ถึงนะครับ
เหลืออีกสองหลัก ข้างหน้าเขาก็เป็นภูเขาเลยภูเขาอย่างเดียว
ครับอันนี้คือบรรยากาศบ้านปังครับ จำนวนครัวเรือนประมาณสิบครัวเรือนนะพี่น้อง สิบหลังคา
หมู่บ้านเป็นหมู่บ้าน
อยู่กันแบบเงียบสงบครับพี่น้อง
มาเนี่ยตื่นตาตื่นใจแล้วเนี่ยโอ้ยหาเลยชีวิตแบบนี้
อืม โอ้วิวทิวทัศน์โอ้ในการบ้านนี่
ใช่ใช่ เออรถคนละคันมาเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
ครับครับเออนี่แหละถ้ามางวดหน้า ต้องแบบนั้นพี่วินมันไม่ไหวหรอก
แรงไม่ค่อยนี่ผมดูแล้วคันนี้
อืม
ทางเนินนิดๆหน่อยๆต้องทดเตียเกียร์หนึ่งตลอดเลย ก็จะรู้ใจมัน นี่ก็ลงคลองข้ามแล้วก็ถึงแล้วนะ ตื่นเช้าผมจะวิ่งมาถึงนี่
เหรอ
บาย
โอ้ มาแล้วเด็กน้อย อ้าวบ้านไปเป็นอย่างเงี้ย หรือจะทำใหม่อ่ะ ครับผมทุกคนครับตอนนี้อ่าทีมงานของเราก็ เรียบร้อยที่บ้านประลื่นครับผม เป้าหมายครับผม อ่ายังไงก็รออ่าชมคลิป อ่าบรรยากาศของการแจกเสื้อผ้านะครับเนาะแล้วก็ การทำกิจกรรมร่วมกับอ่าเด็กน้อยหรือว่าชาวบ้านภายในบ้านนะครับเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามชมกันครับ
ต้องไปดาวสุกใช่ไหม สบายไม่สบายบอกมา
โอ้
เอาใส่บอกผู้สาวตำเก่าผู้สาวอยู่ในเฮือนนี่ดิ
โอ้สุดยอดครับนี่ครับอาพานโอ้
ลูกลูก ลูกก็พอเจอกัน
ครับผมลูกกับพ่อมาเจอกันแล้วนะครับ อาพานอาพานหนึ่งในตำนานเสือพาน <laughs> เออ ไม่เห็นหรอก
เข้าใจ
อันนี้คือเฮาได้ขนมมาเนาะพี่น้องเนาะเฮาเข้าบ้านเทื่อแรกก็ ต้องเอาขนมมาแจกเด็กน้อยมาเพราะว่าเด็กน้อยสิเป็นผู้ที่มาต้อนรับเฮาก่อนอันดับแรกเลยครับ พี่น้อง อ่า เพราะว่าเขาเจ้า เห็นเฮาเขาเจ้าก็พากันแล่นเลยพี่น้อง เพราะว่าเคยได้กินขนมกินอย่างเนาะ นี่ครับ เลยให้น้องสาวเพิ่นพากันแจกให้เด็กน้อยแล้วก็ จากนั้นเฮาก็จะพักผ่อนแล้วก็ เดี๋ยวค่อยทำกิจกรรมต่อไปครับผม อ่า ครับผมทุกคนครับอ่าตอนนี้เนาะ เฮาก็กินข้าวกินหยังเสร็จจังหลังจาก อ่าฮอดบ้านปะลืนแล้วเนาะเป้าหมายของเฮาก็คือสิมาแจกอ่าเสื้อผ้าเนาะมือสองที่ได้รับบริจาคจาก อ่าพี่น้องอ่าชาว เอฟ ซี ของเฮาเนาะครับเนาะ จังใดครับมื้อนี้เดี๋ยวเฮากำลังเตรียมตัวอ่าจัดเป็น ครัวเรือนครัวเรือนครับเดี๋ยวกำลังให้น้องๆเพิ่นแล้วก็มาซอยกันจัดเป็นครัวเรือนครัวเรือนทั้งหมดจะประมาณยี่สิบครัวเรือนครับ เป็นสองหมู่บ้านครับผม
เอาผู้ใหญ่ เอาของผู้ใหญ่ใส่เลย
นี่ครับบรรยากาศครับคือเอาตัวนี้หมดก็คือผู้ใหญ่ใส่เลย
เอาใส่บัตรเดียวให้จะเอาไปบัตรเดียวเลย
ใช่
อ๋อตัวนี้เบิดเอาผู้ใหญ่ใส่เลยเนาะ
อ่าครับผมถ้าเด็กหมดก็เอาผู้ใหญ่ใส่เลย
เป็นกองเดียวกันเนาะ
อืมใส่กองเดียวกัน
ในจอแถวไหนมันจะจอแถวไหนจะจอแถวกี่จอแถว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 
ครับนี่ครับคือบรรยากาศครับผม
โย
อืมครับ
จอแถวมันน้ำแม่นอยู่ไหน
อ่าจังใดก็อ่า ได้ฮอตได้ถึงแล้วเด้อครับเด้อของเฮาพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายครับ บ่ว่าสิเป็นอ่าทาง อ่าอสมสมพานเนาะ อ่าอสตรแขกนะครับ แล้วก็ อ่าครูอิฐครูอิฐ อ่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองหลวงเนาะแล้วก็ อ่าครูอ้อครูอ้อบ้านหนองสลามครับผม และตามไปด้วยอสมบ้านบึงทวายครับผม อ่าอสมบุ๋มนะครับตอนนี้เราก็ได้นำอ่าเสื้อผ้า ที่ว่ามือสอง สวยๆงามๆทั้งนั้นแหละครับแต่ละท่านที่ว่าเพิ่นมอบมาเนาะเฮากับทีมงานเสือเก่ง The Story มันคนเดินทางครับแล้วก็พี่วินตอนนี้ได้เข้ามามอบให้ชาวบ้านบ้านปลืนแล้วก็บ้านชะนอยนะครับเนาะทั้งหมด ก็สิเป็นประมาณยี่สิบครัวเรือนครับพี่น้อง
ขอบคุณเจ๊ง่าสำหรับมาทีมงานร้านค้าบ้านหนองบัวนะครับเด้อ สำหรับเสื้อผ้าเด็กน้อยครับผมอยู่ดีมีแห้งครับผม
ก็สำหรับอ่าทุกคนนะครับที่ฝากสิ่งของมาช่วยเหลือเนาะตรงนี้ก็ขอให้ทุกคนอ่า ได้บุญได้ทานหลายๆครับพี่น้องเดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามีประการใดก็เฮาสิแจ้งข่าวอีกทีนึงครับผม ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อผู้ใดได้ฝากสิ่งใดมากอะ มื้อนี้ได้ฮอดได้ถึงแล้วผู้ที่ยังฝากมาช่วงหลังกับโอกาสหน้านะครับเด้อเดี๋ยวเฮาจะนำ นำมาไอ้มอบอีกทีนึงครับผมเพราะว่าเส้นทางเฮามาพี่น้องมื้อนี้กินยาพาราบายยาแก้แพ้ไปแล้วโอ้สุดยอดเลยนะครับพี่น้องนะบางที่การเดินทางของเฮามันก็ลำบากแต่ก็ จุดประสงค์ของทีมงานของเฮาก็มุ่งหวังว่าอยากจะให้อ่าน้องๆหรือว่าชาวบ้าน อ่าสายชนบทเพิ่นได้มีได้ใช้เนาะในจากการที่เพิ่นบ่มีรายได้เนาะ แต่ถ้าเฮาได้มีสิ่งที่ได้ช่วยเหลือก็เป็นสิ่งที่ดีสุดๆแล้วครับพี่น้องตัวนี้ผมก็ดีใจแล้วเนาะ อ่าปลื้มอกปลื้มใจนำญาติพี่น้องของเฮาที่ได้ฝากของฝากอย่างมาสู้คู่สู้คนบางคนก็ไม่ได้เอ่ยนามนะครับพี่น้องบอกว่าจะเป็นทีมงานทางกุ๊กกิ๊กคาราโอเกะที่จัดเตรียมใส่กระสอบใส่อย่างมาครับผมวันนี้ได้บุญได้ทานอยู่ดีมีแฮงโชคหมานร่ำรวยถึกรางวัลลอตเตอรี่วันที่หนึ่งมื้อนี้เด้อครับพี่น้อง
อ่าขอบคุณสำหรับท่านสจศักดิ์นะครับเด้อที่มอบเสื้อกีฬาเนาะอ่ามาให้เด็กๆชาวชนบทของเฮาครับผม
นี่ครับเฮากะที่แจกเป็นครัวเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่เฮาแยกแยกเป็นกองแล้วก็ให้เขาเจ้าไป อ่าเฮือนไปเฮือนมันครับทั้งหมดที่เป็นประมาณอ่าสิบเก้ายี่สิบเฮือน โอ้ปอนเป็นคนเลือกนี่เนาะสงสัยและเล็งไว้แล้วนี่ อ่า ครับอันนี้ครับผม
อ่าสำหรับอ่าภาษาเขาเจ้าเฮาก็ฟังบ่ค่อยรู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นภาษาชนเผ่าเนาะ อ่าเฮาก็สื่อสารกันยากลำบากแต่ต้องบางครั้งต้องอาศัยอ่าล่ามครับผม
อืม
อ่าขอบคุณร้านอ่าเจ๊ง่าครับร้านตาทินนะครับผมบ้านหนองบัวขอบคุณหลายๆครับสำหรับเสื้อผ้าเด็กๆเนาะครับเนาะมื้อนี้เดี๋ยวเฮาแจกให้ทุกคนถึงไม้ถึงมือกันทุกคนเลยครับผม
น้องไม้น้องทรายน้องปอนเลือกเอาเลยเด้อ
เนี่ย งั้นเอองั้นเอาเลย ให้ให้ผมแจกไป
เออแจกโลด
อ่าเดี๋ยวเราสินำเสื้อผ้าที่ว่าเป็นชุดกีฬานะครับเนาะ ที่เราคัดมาก็สิมี ไซส์ M ไซส์ L เนาะ เดี๋ยวเราสิอ่าฝาก กับทีมงานเด็กน้อยผู้หญิงที่เขา ได้มาช่วยเหลือเรา อ่าแยกเสื้อผ้าอีกทีนึงครับ แยกเป็นกองเป็นกองสำหรับเสื้อผ้าที่เราจ่ายเขาเจ้าเนาะ เป็นกองเป็นกองร่วมกันทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กน้อยครับเขาเจ้าเอาเมื่อบ้านเมื่อเฮือนซาน เราก็แนะนำให้ อ่าคนในพื้นที่เนาะบอกว่าถ้าเสื้อผ้ามัน ตัวใดใส่บ่ได้ก็เราสามารถที่จะเอามาเปลี่ยน คืนกันได้ครับเพื่อแลกกันให้ใส่ได้กันทุกคู่ทุกคนครับตรงนี้เนาะเราก็ได้บอกกับทีมงานไว้ครับผม อ่าสำหรับเสื้อผ้าที่นี้นะครับเนาะเราแจกไปก็สิได้สังเกตว่าส่วนมากถ้าสิเป็นของเด็กน้อยเด็กหยังนี่ก็ เขาสิบ่ค่อยซักเสื้อผ้ากันครับที่นี่ผมมาอยู่นี่ก็บ่ค่อยเห็นเขาเจ้าซักผ้าซักแพรครับบ่มีแฟบมีหยังเลยพี่น้องเอ้ย บางทีเขาเจ้าเห็นซักเทื่อนึงก็คือต้องเอาไปซักกับน้ำเปล่าครับมันก็เลยสังเกตเลยว่าเด็กน้อยใส่เสื้อผ้าสิค่อยสกปรกในจักหน่อยครับผม ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคู่ทุกคนครับที่มอบเสื้อผ้ามาอ่าให้ชาวชนบท เทื่อนี้เนาะจังใดก็อยู่ดีมีแรงสู้คู่ทุกคนครับผม